แต่ที่สำคัญก็คือเนี่ยแหละครับภูมิใจไทยกำลังโดนมรสุมลูกใหญ่จากการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเมื่อวานนี้ก็ไปตั้งโต๊ะลงรายชื่อแถวอนุสาวรีย์ชัยได้ประมาณสักพันกว่าชื่อแต่ประเด็นคือตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ เออ
ห้าแสนประเด็นก็คือจตุพรประกาศจะชุมนุมใหญ่เนี่ยนะครับที่สำคัญก็คือประกาศเลยแหละว่าถ้าใครไปลงชื่อหรือชาติไทยพัฒนาไปหนุนเป็นศัตรูกันแน่ๆ
ค่ะ เออ
แล้วมันจะสะดุดหรือไม่เนี่ยนะครับเพราะนายกก็ยังอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับไปพูดคุยกับคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์หน่อยนะครับรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับสวัสดีครับคุณบุญจงครับ
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพุทธ
ครับ
ค่ะ
วิวันคุณอภิรดีครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับนี่รายชื่อตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับคุณบุญจงครับ
อ๋อก็อยู่ในขั้นตอนของการ ทำความเข้าใจเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
อืม
ครับ
มาร่วม
อืมครับ
สนับสนุนพ
ค่ะ
ครับ
รบฉบับนี้อยู่ครับ
เสียงตอบรับเป็นไงฮะหลังจากที่ให้การบ้านสสไปทำความเข้าใจกับประชาชน
ก็ดีฮะประชาชนได้เข้าใจก็สนับสนุน
อืม ครับ
อืม
เพราะแนวโน้มส่วนใหญ่ก็ต้องการเห็นความสามัคคีความปรองดอง
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ให้อภัยกลุ่มคนที่ชุมนุมด้วยความบริสุทธิ์นะครับ
อืม ครับครับแต่งี้คือแน่นอนล่ะเราก็ถามกันบ่อยแล้วว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองหรือแม้แต่ทางด้านเพื่อไทยเองก็ไม่เอาล่าสุดจตุพรพรหมพันธ์ถึงขนาดขู่ออกมาว่าถ้าเข้าสภาเมื่อไหร่ชุมนุมใหญ่แน่ๆ
อืม อืม
เป็นห่วงไหมฮะว่าภูมิใจไทยกลายไปว่าแทนที่จะนิรโทษกรรมจะจบปัญหากลายว่าจุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาอีก
อืม
คงไม่น่าเป็นห่วงหรอกครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่านั้นเป็นเป็นสิทธิของคุณจตุพร
ครับ อืม
เพราะคุณจตุพรเนี่ย
ครับ
ก็แสดงออกแต่ละครั้งก็เห็นแล้วว่าไม่ประสงค์จะให้เกิดความปรองดองนะ
อืมอืมครับ
อืม
แต่เห็นพูดจาแต่ละครั้งก็จะนำไปสู่ความ ท้าทาย
อืม
ค่ะ
ฮะ
ยุยงปลุกปั่นนั่นก็เป็นสัญลักษณ์ของคุณจตุพรไม่เป็นไรฮะเป็นสิทธิของเขา
ครับ อืมฮะ
เขาก็เป็นหนึ่งในคนไทยนั่นแหละฮะ
อืมฮะ
ก็ก็เขามีสิทธิ์ที่จะแสดงออก
ครับแต่บังเอิญว่าคนที่แสดงออกคนนี้เป็นแกนนำซึ่งสามารถเรียกระดมคนได้เนี่ยสิฮะ
อืม
ก็ผมว่าสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้เนี่ย
อืม
คนส่วนใหญ่
ครับ
หลายฝ่ายต้องการเห็นบ้านเมือง
ครับ
สงบ
อืมครับผม
เห็นทุกคนอยู่ในประเทศด้วยบรรยากาศที่เป็นปกตินะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องได้ยินเสียง ระเบิดจุดนู้นจุดนี้ทุกคนส่วนใหญ่เห็นอย่างนี้
อืม
คุณจตุพรก็ต้องฟังเสียงคนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยนะฮะ
ครับ อืมครับ
ครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้งเป้าไว้อย่างห้าแสนเนี่ยคิดว่าจะถึงไหมครับตอนนี้
ก็นั่นคือเป้าหมายที่
ครับ
คนของพรรคจะต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชน
อืมครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องต้องอธิบาย
อืม
เพราะบางคนเนี่ยหรือหลายฝ่ายก็เข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ ครับ
ด้วยเหตุผลอาจจะเป็นเพราะไม่ได้อ่านสาระของกฎหมาย
อืม ครับ
หรือบางคนก็มีเหตุผลว่า รู้แล้วแต่พยายามพูดให้เกิดความสับสน
อืม ฮะ
อืม
อย่างเช่นจะเป็นการช่วยเหลือ
อืมบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่า
พรรคพวกเพื่อนฝูงบ้านเลขที่
เอออันเนี้ย
ฮะ
ร้อยสิบเอ็ดร้อยเก้าอย่างเงี้ยนะ
เออเออ
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่ามันสันนิษฐานได้สองอย่าง
ครับ ฮะ
หนึ่งไม่ได้อ่าน หรือไม่รู้สาระของกฎหมายที่เขาร่างขึ้น
อืม ครับ อืม
สองรู้อยู่แต่มีเจตนาที่ต้องการให้เกิดความสับสน
ครับ
กับประชาชนที่จะร่วมกันสนับสนุน
อืม
อืม
ค่ะ
ให้เกิดกฎหมายนิรโทษกรรมนำไปสู่ความปรองดองครับ
ครับ ครับ เอ๊ะมองยังไงฮะ เมื่อวานนี้บิ๊กจิ๋วนั่งวิเคราะห์ถึงขนาดบอกว่าเนี่ยจะไปปลดล็อกให้กับผู้ที่โดนตัดสิทธิ์
อืม
แล้วก็จะชูสอเสือขึ้นมาเป็นนายกของ เอ่อ เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยซ้ำไป
ภูมิใจไทย
นั่นก็เป็นความคิดเห็นของพ่อใหญ่จิ๋วนะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
คงไม่ไป
เออ
ก้าวล่วงในความคิดท่าน
อืมอืม
อ่า
เข้าใจแต่เพียงว่าพ่อใหญ่จิ๋วคงจะไม่ได้อ่านสาระสำคัญของกฎหมาย
ครับ อืมครับ
อืม
แล้วก็คงจะคิดไปเอง
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งความจริงเนี่ยในรายละเอียดกฎหมายเนี่ยมีความชัดเจนอยู่แล้วว่ากลุ่มใดประชาชนคนใดได้รับประโยชน์
ครับ อืม
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยก็แถลงเมื่อไหร่ก็ยืนยันชัดเจน
ครับ
อืม
ว่าผู้รับประโยชน์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบรรดาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหรือหนึ่งร้อยเก้า
ค่ะ
อืม ครับ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นความผูกพันในสิ่งที่พูดออกมา
อืม
เขาไม่ทำหรอกครับแต่
อืม
อืม
ก็เป็นสิทธิของพ่อใหญ่ที่
ครับ
ที่ที่ท่านจะแสดงออกนะครับ
จะมอง ครับ
อืม
ผมถามตรงทุกวันนี้ภูมิใจไทยได้มีโอกาสประสานหรือพูดคุยกับคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์บ้างไหมฮะ ช่วงนี้
ไม่มีครับ
ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
อืมคุณเนวินล่ะ
อืม
ข่าวที่ออกมานะไม่มีมูลความจริงเลย
ฮะ อืม อืมฮะ
ค่ะ
เป็นแต่เพียงว่าจินตนาการกันคาดการณ์
ครับ
อ่
อืม
กันไปไม่มีหรอกครับ
า
ครับ เป็นไปได้ไหมฮะว่าตอนนี้บางพรรคกำลังระแวงภูมิใจไทยกำลังโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
โตขึ้นเรื่อย
อืม
กำลังระแวงผมเรื่องประเด็นไหนครับ
ๆ ทั้งประเด็นที่ว่าอาจจะเรื่องนิรโทษกรรมที่บางฝ่ายบอกเนี่ยกำลังดึงมวลชนอีกแล้ว อืม ก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวภูมิใจไทยจะโตก็เลยต้องปล่อยข่าวมาเรื่อยๆแบบนี้
ก็ถ้าคิดอย่างนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่
อืม
ที่เขาจะคิดไปนะครับ
ครับ
ในส่วนพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองหนึ่งที่มีสสทำงานอยู่ในสภา
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็มีบรรดาผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครสสในโอกาสหน้า
ครับผม
ค่ะ
รวมทั้งสมาชิกพรรคอยู่ทั่วประเทศ
อืม
ฉะนั้นเราก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ทุกๆสัปดาห์นะฮะที่เราจะคิดว่าทำอะไรเพื่อประชาชนหรือเพื่อภาพรวมของประเทศวันนี้เราคิดเรื่องความปรองดองเนี่ยเรามั่นใจว่าประชาชนส่วนใหญ่ของแผ่นดินนี้ต้องการจะเห็นต่างคนก็ต่างมีรูปแบบที่จะช่วยกัน
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อืม
อย่างเช่นทางรัฐบาลก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาหลายชุด
อืม ครับผม
ค่ะ
เพื่อทำการศึกษาหาแนวทางนำไปสู่ความสามัคคี
อืม ครับ
อืม
หรือแม้แต่ท่าน พลตรีสนั่น รองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
ท่านก็มีความปรารถนาดีที่ ไปพบปะกับบรรดาแกนนำหลัก
อืม
อืมฮะ
เดินสาย
ๆเพื่อ
ฮะ
ค่ะ
จะรับฟังว่าเอ๊ะต้องการแบบไหน
ฟัง อืม
ถึงจะคุยกันได้
ครับ
ทุกฝ่ายมีเจตนาดีทั้งนั้นแหละครับส่วนใหญ่
อืม
ภูมิใจไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศ
อืม ครับ
ที่เราเห็นว่าที่จะเป็นรูปธรรมก็น่าจะ ให้อภัยโดยการออกกฎหมายเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ ภูมิใจไทยมองไงฮะ ที่บางพรรคการเมืองเขาวิเคราะห์กันว่าถ้าประชาธิปัตย์โดนยุบ เสนันอาจจะได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี
เสนันไม่มีคุณสมบัติตรงไหนต้องห้ามมิให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
อืมครับ
อืม
วันนี้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องเป็นจากสสถูกไหมครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม อืม
เสนันท่านเป็นรองนายก
ครับ
ท่านก็เป็นสสอยู่ด้วย
อืม
ท่านไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม
ครับ
ส่วนจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นผมไม่สามารถที่จะไปเดาได้
อืม ครับ
นะครับ
ครับครับ
การเป็นนายกมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
อืมครับ
นะครับคุณสมบัติท่านไม่ได้ห้ามหรอกครับ
อ่าครับ
ค่ะ
เอาละครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณบุญจงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เนี่ยแหละครับ ประเด็นก็ตอบก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าไม่ได้ยาก
อืม
เออ แต่มันไม่ได้ง่ายนะ
แต่ไม่ได้ง่าย <chuckles>
แม่